เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฝดที่เขาสูญเสียแฝด
เรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็ แอล จี บี ที
I wouldn't eat that. Tastes like balls.
Mm, I like balls.
ก็รู้จัก ผู้กำกับอะที่เขาแบบดูทำหนังเกี่ยวกับเก้งนะตั้งแต่ Strange Club มาจนถึงเรื่องเนี้ยเออรู้สึกมันมันเป็นเก้งที่แบบไม่ cliché ขนาดนั้นมันน่าดู
ได้ feedback ที่ดีมากที่ Sundance แล้วแบบเป็น feel ขวัญใจมหาชนอะไรอย่างงี้ก็ตื่นเต้นรอคอย
คิดว่าเป็นแบบหนัง boy love แบบน่ารักน่ารัก cute ๆเพราะว่าแบบในตัวอย่างคือแบบตลกมาก
Hi, I hear we have a lot in common.
ผิดคาดมากกับที่มาดูจริงๆอะครับ
เหนือความคาดหมาย
มันทำให้เรารู้สึกอยากติดตามไปเรื่อยๆ
ทำให้เรารู้ว่าแบบคนที่แบบขาดแฝดไปแล้ว จะจัดการกับความเหงายังไงเนาะ
You get me.
เป็นแฝดหรือว่าไม่เป็นแฝดก็ดูได้ เกินคาดกว่าที่คิดเขาเขียนเรื่องออกมาได้ดีมาก มันเป็นมุมที่เราคาดไม่ถึง
เป็นเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ ไม่เคยมีหนังแฝดเรื่องอื่นทำได้
ชุบชูใจ อย่างคาดไม่ถึงอย่างแปลกประหลาดด้วยนะ
อยากให้แบบทุกคนมาดูในโรงกันเยอะๆ คุ้มค่าแน่นอน
TWINLESS รักฉันรักแฝดฉันด้วย
ที่ House SAMYAN
ครับ